แชมป์ห้าสิบสมัยของเราน้องไรอันจากกรุงเทพมหานครครับ ถ้าพร้อมแล้วเพลงมา
บักฮุกกี้มาอีกแล้ว
บักหูขี้มาแล้วเว้ย บักหูขี่บักหูขี่
โอ้ได้เพลงนี้เลยเป็นเรื่อง
บักหูขี่แปลว่าอะไร
อะไรนะครับ
บักหูขี่
บักหูขี่ หมายถึงเอ่อถ้าว่า
แปลยากขนาดนั้นเลยเหรอแซค
มันแปลได้หลายอย่างครับแม่
อ๋อ
แล้วแต่แล้วแต่ใช้กับประโยคไหนเหรอลูกเรื่องไหนเหรอ
บักหูขี่อะไรประมาณนี้ครับ
โอเคอย่าเจอบักหูขี่
กลับมาทำไม
หยุดครับ
หยุดครับ เฮ้ยข้ามไปแล้วเว้ยข้ามแล้วเฮ้ย พี่ไฮายแม่นตลอดเลยอ่ะใช่ไหม
คือมันมีความรู้สึกว่าอยากฟังเพลงเนี้ย
เออ
เออไม่รู้อะ
เอ๊ะแม่นว่างวดนี้เลขอะไรมา
แล้วแล้วแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากได้เพลงนี้อยู่แล้วไหม
ไม่มีอะไรถนัดสักเพลง
อ๋ออ้าว
ไม่ถนัดสักเพลง
อ้าวมาดูนะฮะเกลียดห้องเบอร์ห้าเชิญครับ
พอแฟนแต่งงานฉันเลยอกหัก มีความช้ำหนัก มาพักอยู่โรบบุรี โรงแรมชั้นสองเข้าจองที่ห้องเบอร์สี่ หลับตานอนทอดถอนดือดี นอนที่นี่สองคืนแล้วเรา พอคืนที่สามสองยามกว่า ที่ห้องเบอร์ห้า มีเสียงพูดจา เบาๆนอนฟังน้ำเสียงใกล้เคียงคล้ายเสียงแฟนเก่าแนบหูฟังข้างฟ้าเบาๆเหมือนแฟนเราที่เขาฆ่าฉัน ไม่สับปดน แต่ทนนิ่งอยู่ไม่ไหว ปีนมองลอดช่องลมไป หัวใจฉันมันชักสั่น แสงไฟสว่างเห็นเขานั่งหยอกล้อเล่นกันเขามาดื่มน้ำพึ่งพระจันทร์ แฟ นฉันนั่นเองแหละนา ปีนลงกลับมาคว้าผ้าเสื้อใส่ ฉันทนไม่ได้ ต้องไปไกลลูกตา จะไปให้พ้นเกลียดคนที่ห้องเบอร์ห้า อยู่ทำไม ช้ำอุราลาแล้วลาเบอร์ห้าหลอกลวง ปีนลงกลับมาคว้าผ้าเสื้อใส่ ฉันทนไม่ได้ ต้องไปไกลลูกตา จะไปให้พ้นเกลียดคนที่ห้องเบอร์ห้า อยู่ทำไมช้ำอุราลาแล้วลา เบอร์ห้าหลอกลวง
เอาเห็นนั่งแบบอึ๊โอ้โหโอ้โหอยู่เลยเชิญฮะแซคฮะ
ครับ โอ้ย คือทึ่งมากครับผมคือมองเผินๆผมคิดว่าเขาเป็นคนที่ร้องเพลงไม่เป็นครับ
อ่า
สังเกตเขาเขาแบบ
เด็กเนิร์ดเหรอเด็กเนิร์ดเหรอ
ใช่ใช่ครับเขาจะตาตีบแล้วเขาก็
เออ เออเออเหมือนเด็กเรียนเก่งแต่ไม่ค่อย
ใช่ครับ
ไม่ค่อยสนใจโลกอะไรอย่างเงี้ยนะเออ
เฮ้ย ใช่ใช่ครับ คือเฮ้ยพอเขาได้จับไมค์แล้วคือเขาเท่มาก ครับผมแล้วก็เสียงครับ สว่างแล้วก็น่าฟังมากครับผมคือสมแล้วกับที่เป็นแชมป์ ครับผมผมไม่มีอะไรจะติจริงๆครับคือมันเพราะมากครับผม
ขอบคุณครับ
มันเพราะจริงครับ
เชิญพี่เอฮะ
เพลงนี้ร้องเพราะจริงๆนะ
เนอะเพลงนี้ผมว่าผมเพราะ
ตาย
เพราะมากเลย
เพราะมากถึงมากที่สุดเลยนะคะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
ปีนลงกลับมา
ไรอัน ไม่ใช่ไอ้แซก ไม่ใช่
โถไอ้แซคร้องแล้วดูทุเรศไงไม่รู้
ไม่ต้องร้อง
มันต้องต้องมีต้องมีข้อแตกต่างครับต้องมีข้อแตกต่าง
โถมันก็อยากจะร้อง
เออ
แล้วก็สังเกตอะไรรู้ไหมฮะวันนี้นะผมมีความรู้สึกว่า ไรอันเนี่ยเหมือนเสียงเขาอะ แข็งแรงแล้วก็โตเต็มที่เพราะสังเกตนะครับเพลงแต่ละเพลงเนี่ยอย่างยุคพี่สุเนี่ยครับช่วงที่พี่สุพีคจัดๆเลยนั่นก็คือกำลังด้วยต้องดีแล้วเสียงต้องใสพอดี
อ่ะ
นะครับและจังหวะของร่องเสียงอะไรอย่างเงี้ยพอเจอเพลงที่มันโดนปั๊บนะครับมันจะเปรี้ยงขึ้นมาเลยแล้วเวลาคนที่ฟังฮะมันเพราะทั้งแก้วเสียงเพราะทั้งอะไรวันนี้มองเห็นจริงๆนะลูกลงตัวมากลูกกับเพลงเพลงนี้เพราะจริงๆ
เชิญพี่ฮายครับ
อืม
นั่งตกอยู่ในภวังค์อยู่นั่นน่ะ
<laughs> มนต์สะกด
กรี๊ดเลยอ่ะผมได้ยินคุณกรี๊ดเลยอ่ะ
ก็ จริงพี่ลิง มนต์สะกดจริงๆไรอันทุกครั้งที่หนูได้ ได้ร้องเพลงนี่ไงหมอจ๋า เนี่ย คือเสน่ห์ เพราะวิธีการร้องธรรมชาติปล่อยมันออกไป อย่าไปบรรจงมันอย่าไปว่าฉันจะต้องเอื้อน ขมิบเจ็ดชั้นตรงนี้ฉันจะล่องลากอันนี้คือมนต์สะกดมันมีความสุขมากทุกครั้งที่มันนั่งไม่หมดหนี้ แล้วได้ดูไรอันร้องเพลงทุกเทปเลยก็ว่าได้ อยากกอดอ่ะเซ็นบ้านอีกแล้วเซ็นบ้านดีกว่า อยากเซ็นบ้านให้เลย
ขอบคุณ ขอบคุณครับ เชิญพี่สุฮะ
สุดยอดมากกับเพลงเพลงนี้นะลูกนะอยากบอกว่าหนึ่งอาทิตย์ที่แม่ไม่ได้มา
คิดถึงไหมล่ะ
คิดถึงใจจะขาดเลยคิดถึงเสียงเขานะแล้วก็โอ้โหดีใจมาก
อืม
เพราะว่าเรายังหลงเสียงเขาครั้งแรกที่ได้ฟังเพราะว่าคนที่จะร้องเพลงแล้วมีความเป็นธรรมชาติสูงแบบเนี้ย หายากคนเก่งๆเสียงเพราะๆมีเยอะลูกแต่คนที่ร้องแล้วมันมีเสน่ห์แบบเนี้ย มันหายากบอกตรงๆลูกซึ่งไรอันมีครบหมดเลยวันนี้ไรอันก็เก่งมากลูกค่ะ
ตัดสินครับ